ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้จะพาไปวิเคราะห์บทความของคุณผักกาดหอม จากช่องไทยโพสต์ จากบทความชื่อว่าอยากหล่อจนเลอะเทอะ บทความนี้เป็นการวิพากษ์วิจารณ์หัวหน้าเท้งและพรรคการเมืองของเขาอย่างรุนแรง เกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะประเด็นที่อ้างว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จะสามารถแก้ปัญหาปากท้อง และคุณภาพชีวิตของประชาชนได้ ผู้เขียนตั้งคำถามว่าผู้นำทางการเมืองรู้ได้อย่างไรว่า เนื้อหารัฐธรรมนูญที่ยังไม่ได้ร่างโดยสสร หรือสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญจะบรรลุเป้าหมายเหล่านั้นได้ บทความยังได้สรุป 4 ข้อเสนอหลักในการแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคการเมืองดังกล่าว ซึ่งรวมถึงการจัดตั้ง 2 กลไกคู่ขนาน คือคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญหรือกรท และสภาที่ปรึกษาการยกร่างรัฐธรรมนูญ เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดทำฉบับใหม่ ข้อวิพากษ์วิจารณ์หลักคือการที่พรรคการเมืองชี้นำเนื้อหาล่วงหน้าก่อน ที่สสรจะได้ดำเนินการร่าง ซึ่งอาจเข้าข่ายการแทรกแซงกระบวนการอย่างไม่เหมาะสม ทั้งยังเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างการร่างรัฐธรรมนูญในปัจจุบัน กับฉบับปี 2540 ที่เกิดขึ้นภายใต้แรงกดดันทางสังคมที่ชัดเจนกว่า